ตรงนี้แหละครับปู่ที่ว่าสวดได้หกศูนย์หก
เออตรงนี้ กับเก้าสี่สวดอยู่นี่แต่หกศูนย์หกกับเก้าสี่เลขล่างอะมันได้อยู่นี่ละเพราะว่าคันแต่ว่าภูมิมันมาบอกมื้องวดต่อไปให้สวดอยู่หัวศาลาจังซี้นะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผม ครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับน้องครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธุดงค์กลางป่ากลางน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นกลางน้ำแล้วนะครับ ครับวันนี้เราจะ
เลิกก่อน
มา ขอโชคขอลาภนะครับ ขอแนวทาง เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับทางแอดมินก็จะนำปูนนะครับ นำปูนมาถวายปู่เนาะเป็นการสะสมบุญอีกวิธีหนึ่งเพื่อปู่ก็กำลังจะสร้างนะครับ สร้างกุฏิสร้างศาลานะครับ ไว้ปฏิบัติธรรมนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ผมนี่ครับเป็นกุฏิของหลวงปู่นะครับ ที่อยู่กลางน้ำนะครับ กลางสระเรานี่นะครับ กลางบ่อ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับพระธุดงค์กันครับผมเดี๋ยวตามแอดมินมานะครับ ผมวันนี้ก็มาเจอศาลพอดีนะครับโอ้เป็นศาลเนี่ยนะ ครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ ยังไงเดี๋ยว เราจะเข้าไปสอบถาม ของหลวงพ่อด้วยนะครับ ผมนู่นก็มีสายบุญมีญาติโยมนะครับ มา ร่วมทำบุญก็มีเยอะอยู่นะครับ ได้ ติดตามติดต่อพ่อคุ้มนะครับผม อันนี้ก็เป็นศาลานะศาลาที่พังๆนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับหลวงปู่กันครับ ครับ
เทวดาเพิ่นก็รู้ตนอยู่
นมัสการค่ะปู
ครับนมัสการครับปู่ครับ
่
เฮ็ดหนี้เฮ็ดสินให้
เอาสายบุญมาหลายบ่ปู่
ญาติโยมเนาะ อืม
สายบุญมาเต็มวัดเลยเหรอครับปู่
ก็คิดว่ามันก็สิดีไปเรื่อยๆแต่ว่าคันเพิ่นบ่ไล่เราก่อน
ฮะ
<laughs> ดังหลายว่าติ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไล่เราเราก็ไปอืม
อืม
โอ้ยเป็นสำนักสงฆ์เนาะปู่เนาะยังไม่ได้เป็น
มันก็มี
อืม
วัดเนาะ
เออ มันก็เป็นสำนักสงฆ์อยู่
ยังมันเป็นวัด
แต่ว่าปกติเราก็บ่อยากดังบ่อยากหยังดอกแต่ว่ากระแสมันไปจั่งซั้นแล้วเราก็ต้อง
อืม
เราก็บ่ได้นำพาผู้ใดเข้ามาหรอกเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่น มันก็สิมีแนวฮ้อนของเพิ่นอยู่นั่นล่ะในสายบุญน่ะบางคนก็อยากดึงเราออกจาก
อืมอืม
กลางน้ำกลางนั่นอยู่แม่นบ่
ครับ
ค่ะก็อยากดึงออกแล้วปู่พุ่นน่ะอันปู่สิข้ามไปจั่งใดน้ำท่วมเนาะค่ะ
เออ อืม ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปจั่งซั้นล่ะเนาะ
ค่ะปู่สิสร้างกุฏิใหม่บ่จ้า
เพราะว่าเราก็ ก็แล้วแต่เพราะว่าเราก็สิเป็น ออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นก็สิมีกฐินลอยมาอยู่ดอก
อืมก็สิมาสร้างกุฏิอยู่นี่แม่นบ่
กฐินลอยเราก็สิค่อยสร้างค่อยหยังไปแต่ว่า เราก็ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปมันสิได้อยู่จั่งซี้ อืมลางเทื่อก็สวดไปก็คันทรงคือจั่งสิได้อยู่จั่งซี้นะ
อ
โอ้โหื
มปู่นิมิตฝันเหรอไปปู่
ทรงคือสิได้อยู่คันบ่มีแนวอื่นมาพาก่อนซี้นะ
อื
อืม
ม
ปู่
แต่ว่า
ปู่มีนิมิตบ้างไหมครับปู่ครับ
อันอันมันเป็นนิมิตอยู่
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนเรา เพิ่นเอาโยมทางขอนแก่นเพิ่นเอาเหรียญมาให้เบิ่ง
ครับ
จ้า
บาดนี้ก็เลยมานั่งสวดลองเบิ่ง บาดนี้ ตาเพิ่นก็เป็นแบบที่ว่าเพิ่นบ่แม่นเหรียญ พระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ครับ
จ้า
มันเป็นเหรียญอันนายกคนเก่าอิหยังก็ อิหยัง สถิต
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเป็น
จอมจอมพลอิหยังก็จอมพลสฤษดิ์
เป็นเหรียญโบราณนะปู่เนาะ
เหรียญโบราณ
เหรียญโบราณ
ครับ
บาดนี้แต่ว่ามันน่ะเป็นเนรมิตขึ้นมาอยู่เพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดดอก
เฮ็ดได้บ่ปู่คันเหรียญเก่า
ครับ
แต่ว่าเราสวดสวดไล่สวดบีบบีบไปจั่งซี้นะ
ครับ
จ้า
บาดมันก็เป็นบ่แม่นบ่ทันได้แต่งค่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันแฮ่งเป็นอัน
พัดลม
บาดนี้ก็เลยเป็นขึ้นมาอยู่แต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าบ่ฮึสิให้ว่าไปโลด คันว่าไปโลดมันก็สิสวดมันก็สิเป็นไปจั่งซี้นะ มันสิเป็นอย่างอื่นไป
โอ้เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าครับปู่ครับ
อืม คันว่าไปแบบว่าเอ้า
คร่าวๆก็ได้อัน
สำนักสงฆ์ เพิ่นคือจั่งสำนักสงฆ์พระอินทร์แต่งเพิ่นก็คือสิปล่อยมาหลายตัวแท้จั่งซี้นะ
อื
มันมันก็สิ
อืม
ม
เป็นการแบบ มันเปลืองเงินญาติโยมซื้อหลายอย่างเนาะ
ครับ
แล้วแต่เราก็เว้าเอาตามหลักการมัน เป็นพระเราก็บ่อยากมุสาบ่อยาก
อืม ครับ
เว้าไปคันมันเรื่องบ่เป็นจริงก็บ่อยาก
ปู่ ปู่ปู่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่านิมิตแบบไหนครับปู่ครับ
นิมิตแบบ คล้ายจิต ญาณส่องลงไปมันแบบดวงตาเพิ่นแบบ แบบบ่พอใจจั่งซี้นะ
โอ้ดวงตาพญานาคอย่างนี้เหรอครับปู่
บ่ดวงดวงตาเหรียญน่ะ
ดวงตาเหรียญ
ตาเหรียญ
เออแบบบ่
โอ
เหรียญเงิน
พอใจบ่อยากให้
้
เก่า
จั่งซี้นะ
เพิ่นบ่ให้แม่นบ่
เออเพราะว่าเราก็บ่ได้บีบอิหยังมากมาย
อืม
เราก็ดวงตาแบบเป็นมิตรก็มีเดะเนาะ
อืมๆๆ
ดวงตาแบบบ่เป็นมิตรเราก็เราก็ย้านเพิ่นคือกัน
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
เพราะเพราะหนึ่งเราไม่ได้แต่งคายหรือเปล่าครับปู่ครับมีส่วนไหม
บ่บ่ทันบ่ทันได้แต่งค่ายนะ
โอ้เพิ่นก็เลยศูนย์อย่างนี้เหรอ
อืม
คือเลยกลับมาสวดเบิ่งซื่อ
ครับ โอ้
เพราะว่าเรื่องเรื่องสวดเอาเลขเอาเบอร์จั่งซี้มันก็ผิดวินัยของสงฆ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราพยายามอยากช่วยเหลือญาติโยมไปจั่งซี้นะ
ครับ
คนเราลางเทื่อก็ ติดหนี้ลางเทื่อก็นอนบ่หลับเนาะ
ครับผม
ก็ญาติโยมเพิ่นก็อยากช่วยปู่สร้างนำอะเนาะ
อาตมาก็บ่อยากได้อิหยังดอก
ครับ
เพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภ
อาตมาบ่อยากได้หยังเพราะว่ามีกฎ มีกฎนอนกับ บาตรอันหนึ่งกับออดหลอดแล้วก็คือกัน
อ
ครับ
บ่ได้
ืม
ผม
บ่ได้ห่วงวัดห่วงวาหยังดอก <laughs> เพราะว่าเราเกิดืมาเราบ่ได้แบกตัวนี้มานำเดะ
อ ม
อ๋อคือปู่บ่ได้สร้างแม่นบ่
ก็สร้างให้เห็นซื่อๆให้ลูกให้หลานเบิ่งซื่อๆว่าเรา
อ๋อสร้างสร้างแล้วแต่สิ
เออเราบวชมาใน
บ่ได้สร้างใหญ่จั่งซี้บ่ปู่
กาลครั้งนี้กาลครั้งนี้หมายถึงว่า อ่า
เราบ่ค่อยมี
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มันก็สิค่อยเกิด เป็นไปค่อยเกิดเป็นไปจั่งซี้นะ
ครับ
ลิตนญาติโยมผู้เขาเจ้า มุ่งทางมาหาสิเฮาก็ลิตนเพิ่นเบิดซุคนเพราะว่า
อืมจ้าเพิ่นเดินทาง
ครับ
เฮาเฮาสิเฮาสิดึงเพิ่นจั่งใดจั่งซี้นะ
มาเพิ่นก็อยากมาสร้างนำเนาะ
ก็ปู่ก็ยังจะทำพิธีนี่คือวันอาทิตย์เนาะปู่เนาะ
ก็ แล้วแต่หลวงพ่อเพิ่นแต่งค่ายมาให้เราก็
อ๋อแต่แต่
ครับ
มื้อมื้อ
พ่อคุ้มแต่ง
โอ
มื้อใดก็ได้จั่งซี้นะ
ค่ายมา
้
แต่ว่าคันห่าเที่ย คันเหรียญ คันเหรียญบ่แม่นเหรียญแท้จั่งซี้เป็นเหรียญ บ่เต็มจั่งซี้อาจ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 สิเพี้ยนไปนิดหนึ่งเด้อ
อื
หรือจั่งใดก็แล้วแต่เพราะว่าคัน
มแต่ว่าเหรียญเหรียญนี่เบิ่งน่ะไปปู่
เออต้องต้องให้ผู้เบิ่งเหรียญเป็นว่าเป็นเหรียญแท้บ่จั่งซี้
เหรียญได้ยังครับปู่ครับ
ยังบ่ทันได้
เอ้า
อ๋อเหรียญพ่อคุ้มเนี่ย
อ่าเหรียญเหรียญพ่อคุ้มได้ไหมครับ
หลวงพ่อคุ้มเอ่อเพิ่นเอามาจากบ้านใดบุแต่ว่าเพิ่น เพิ่นว่าย้านเหรียญเสียเพิ่นก็เลยเอากลับจั่งซี้นะ แต่ว่าเหรียญเหรียญให้พระบ่ทันได้เหรียญ
อ๋อแต่ อ๋อ แต่ว่าเหรียญอยู่กับพ่อคุ้มมีอยู่
คัน เอออาจจะมีอยู่นำเพิ่น
อื
ครับผม
มพระวันได้เหรียญ
ก็วันที่สิบห้านะครับ วันที่สิบห้าเนาะปู่ก็จะทำพิธีนะครับ
อืม
ถ้าเกิดจะบอก ความฝันนิมิตไปเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเนาะปู่เนาะ
มันจะเคลื่อนเดี๋ยว
เออ
ครับ
เพราะว่าความฝันไผไผก็ฝันเบิดซุคนน่ะเนาะ
รอเอาทีเดียว
ครับผม
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามันก็บ่จริงจังคือจั่งเราสวด
ครับ
คันเราสวดเราแต่ง
อืมสวดแม่นกว่า
อ่า แม่นางธรณีหรือพวกเทพบุตรเทวดาเพิ่นเชิญเพิ่นลงมาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินบ่
ครับ
เราเราเชิญเพิ่นลงมาแล้ว
อืม
แบบนี้มันสิมันสิเพี้ยนไปกับความฝันเรามันสิบ่ตรงกันซี้นะ
โอ้
มันไปคนละอย่างเพราะว่าเราเว้าไปปั๊บมันสิมุสาจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ ก็ให้เอฟซี
มันบ่อยากเฮ็ดจั่งอืม
พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่รอ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ถ้า
แนวทางปู่เนาะ
เนาะ
เออถ้า
มีเข้ามีหลุดนะคะ
ถ้าถ้าเพิ่นบ่เบียดเบียนเราเพิ่นก็อาจสิให้เราตรงตรงจั่งซี้นะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไม่แท้ขึ้นมาตัวเลขอาจจะเคลื่อนเคลื่อนเยอะไหมครับปู่ครับ
เพี้ยนเพี้ยนอยู่ อาจสิเพี้ยน อ่าเราอยากได้สามตัวอาจจะเป็นสองตัวจั่งซี้นะ
โอ้เคลื่อนแบบนี้นะครับ
อืม
จากสามตัวก็เหลือสองตัวอย่างนี้นะครับ ปู่เนาะ
เออ
ครับ ปู่ก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ เอฟ ซี ครับต้องขออภัยนะครับ บางทีเสียงแอดมินอาจจะเสียงดังนะครับเนาะ
อืม
ครับอย่าง
ปู่เพิ่นบ่หูยิน
เพราะว่า
ต้องได้เว้าดัง
หลวงพ่อก็บ่ค่อยได้ยินดอก
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าหูอื้อจั่งซี้นะ
หูอื้อ
อื ม
อืม
อืมอืม
เอา
เพราะว่าคิดว่า สิบ่นั่นดอก
ครับ
จ้า
มันก็สิบ่เคลื่อนไปไสดอกเพราะว่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับผม ก็ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับ ใครที่รอแนวทางของพระธุดงค์นะครับ ก็ให้พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ
เพิ่นเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่นั่นล่ะ
ครับ
อืม
แล้วกุฏิของเรานี่จะทำพญานาคแทนใช่ไหมครับ
สาธุ
ปู่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ
อืม เออถูกต้อง
อืม
อยากสร้างเพิ่นอยากขอบารมีเพิ่นล่ะ
ครับ
คัน เอฟ ซี เราว่า เอฟ ซี เรามีจิตใจใส่ศรัทธาจั่งซี้ก็ สิช่วยเรื่องพญานาคพญานาคจั่งซี้เราก็ร่วมหัวร่วมมือกันสร้างเนาะ
ได้ครับปู่ครับ
อ่าเพราะว่ามันหยังดอกเราขอโชคขอ
ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะครับ อันนี้เราก็
อืมเพราะว่าของจั่งซี้เราคันมันบ่ เราบ่หาแนวทางแบบนี้เราก็บ่รู้ไผจั่งซี้นะ
ใช่ครับปู่ครับ ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอฟซีพิมพ์ว่ารอไว้นะคะ